เวลาหนาวแบบนี้ท่านก็ให้เล่นธาตุไฟเล่นยังไงธาตุไฟ กำหนดในร่างกายของเราจุดไหนที่รู้สึกว่าอุ่นกว่าเพื่อน ก็ กำหนดจุดนั้น แล้วนะคะความอุ่นนั้นก็ขยายขยายขยายออกจากจุดนั้น ตามเส้นลมตามเส้นประสาท เรียกว่าเอาธาตุมาช่วยกัน เพราะจิตใจของเราอยู่ในโลกนี้ก็มันก็มีรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์ มาเข้ามาประดังตลอดเวลาไม่หยุดไม่ยั้ง ทำยังไงเราจึงจะต้านทานได้เราก็ต้องมีจุดภายในของเรา ถ้าหนาวข้างนอกเราก็เอาธาตุไฟในร่างกายของเรา ถ้าข้างนอกร้อนเราก็เอาธาตุน้ำ แล้วแต่เหตุการณ์เพื่อจะให้จิตใจของเราอยู่ภายใน ไม่ต้องไปออกไปรับสิ่งจากภายนอก ก็ในคัมภีร์ก็มี พระภิกษุองค์หนึ่ง นั่งอยู่ในกุฏิอยู่ในป่า ฝนก็มาตกหนักลงมา แต่มันก็เอาร่างคารก็มุงดีแล้วไม่มีรั่วไม่มีอะไร ตกลงฉันตกหนักแค่ไหนก็เอาเถอะฉันไม่ว่า หมายความว่าจิตใจที่อบรมดีแล้ว เหมือนหลังคาที่ มุงดีแล้ว ไม่มีอะไรรั่ว นี่ปัญหาคือว่าหลังคาของเราก็รั่วอยู่แล้วเราก็ยังเจาะรูอยู่อีก เอาสัญญาที่เข้ามา ทำลายจิตใจของเรามันก็เจาะรู เราก็พยายามหาสัญญาที่ฉลาด สัญญาที่จะช่วยแก้ไขเหตุการณ์ในปัจจุบัน นี่เป็นวิชาของเราข้อหนึ่งที่สำคัญมากในการฝึกความอดทน ให้ใจของเราเข้มแข็งเราจะได้สร้างความดีให้มันเป็น ชิ้นเป็นอันได้